สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมครับโย SBG TV นะ วันนี้เราก็จะมาพามาดูแมปนี้นะ ชื่อเขาน่าจะอยู่ด้านหลังนะ ผมให้พี่คนนึงเขาไปโหลดมานะ แล้วผมก็มาเล่นเซิร์ฟเขาเย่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 นะครับ โอเค อ๋อเย่ ไอ้ กดที่อะไรวะ ไอ้ โอเค ไปกัน เลย โอเคนะ เราจะมาดูแบบนี้กันว่าเขามีอะไรกันบ้างนะว่าที่รู้อ่ะ สวยอะบอกตรง เนี่ยคุณขยันนะ นี่ คุณขยันคุณก็เดินมาอย่างเงี้ย ต้องขยันจริงนะ ผมบินเอาเลยอะนะ เรามาดูชั้นนี้กันก่อน ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างว่าผมจะ บังคับเรือ ผ่านไปได้หรือเปล่านะ อะไรวะ แป๊บนึงนะ นะฮะแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับผม ไปครับ ไปเอ้า เฮ้ย มา อ่าฮะ เอ้า เฮีย โอ้โอ้โอ้ โอ้ ไอ้เฮียกูจะได้นั่งไหมเนี่ยโอ้ ไม่นมไม่นั่งแล้วไอ้สัส โอเคครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอเคโอเค โอเคสู้ตา เบรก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 เอฟเอฟเอฟแอดโฮม แอดคาลามา แอดคาอ๋อเหี้ย อะไรวะ แป๊บนึงดิ อะไรวะมานี่สิ มานี่อะไรเอ้า เราจะโชว์ความเมฟ จะรอดไหมครับ ไปดูกันโอ้ เรือแม่งก็ นี่กูเอารถลงรถลงมา ลงมา ช่างแม่งฮะไปเรื่อยฮะไปตามน้ำ ไหลไปตามน้ำนะอย่างนี้เขาเรียกว่าไหลไปตามน้ำนะ มันคือการไหลไปตามน้ำ กูอยากนั่งเรือ มันไม่ให้นั่งเรือ น่ะเห็นปะ หรือกูนั่งเรือไม่เป็นนะ นั่ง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 อู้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 โอ้โห ดูดิเรือบักอ่ะโอ้ โอ้ พอรอดปุ๊บแม่งก็แตกเบย เรือบักเรือ เลี้ยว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่เรือวิ่งบนบกนี่มันก็เมฆอย่างนี้นี่เอง นะฮะมึงเอาไม้ไหนพายไอ้สัตว์ เฮ้ยเบรกเบรก เบรกเฮ้ย อึกพ่อ โอเคนะ แบบนี้ก็สวยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์โหลดข้างล่างนะ คือผมไปเห็นมานะฮะ ก็สวยมากเลยทีเดียว ใครอยากเล่นก็หาโหลดกันได้นะฮะ หาโหลดตาม โอเค อันนี้ที่จอดเครื่องบินเนาะ ใช่ป่ะผมก็ first play นะฮะ หนึ่งครั้งแรกเอ้ยเปิดประตูห้องหนีตำรวจหนีตำรวจ เปิดเด็ เปิด ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะเอ้าแล้วกูจะปล่อยเรือทำไมวะในเครื่องบินนะโอ้ เอาไปดิ อ๋อ แม่กูไปอ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือไม่อ๋อ ปิดประตู อ๋อ ไม่ปิดวะเอ้า ลืม เบย เฮ้ย จะขึ้นกูจะขึ้น ไม่งั้นมันจะไม่ได้ เหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยแล้วนะฮะ เหนื่อยแล้วนะฮะ กูเหนื่อยมามากแล้วนะฮะ ปิด ปิด ปิดหน้า นะไปครับคุณมิตรเย่เย่เย่ไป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  โอ้ ไป นะฮะตรงนี้ก็เป็น ลาน อะไรลานล่มประดูทุย ลานอะไรก็ไม่รู้นะฮะ แต่ที่รู้ตรงนี้มีรถไฟฟ้ามานะเธอ อีที่เฮ้ย นะฮะ ก็สวยมากสวยมากน่ารักอ่ะ สวยจริงสวยจริงยอมรับยอมรับ สวยจริงสวยจัง แบบนี้ค่อนข้างโอเคนะ ใครอยากเล่น หาโหลดเราเอง ไม่ได้หาโหลดเราเองหรอกครับเดี๋ยวผมจะให้คลิปข้างล่างอะใจดีให้ยืม ทุย เอ้าเฮียแล้วมึงอะไรวะ อ๋อ ไอ้สัสไอ้สัสอ๋อเอา เอา เอา เฮียโอ้ กูอัดอยู่ I keep you กราบ กราบ สัตว์ แหม พี่เขานี่ชอบแกล้งผมเรื่อยเลยนะฮะ ก็เดี๋ยว พอ ขี้เกียจหาที่อันนี้ละเนี่ยเริ่มแม่งตรงเนี้ยเนี่ย ไปอย่างนี้เลย โอ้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 ติดติดติดโอ้โหโอ้โหอ๋อไอ้เหี้ยโอ้ แหลก โอ้โอ้ โอ้มันก็สวยอะไรยิ่งนะ ดู ถ้าลิปที่ดีโดนกูคิดแตกนะแน่ฮะ เคยไปเล่นโปรเจกต์นะ ที่โปรเจกต์อะไรสักอย่างไม่รู้จัก โอ้ ไว้ นะฮะ อ้าว อ้าว ติดหาพระบิดามันพระดอมเหรอ โอ้ นี่ไป โอ้ โอ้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  ถึงจุดหมายยังวะ แน่ถึงแล้วนะฮะ โอเค โอเค เฮ้ยกูออกไง ออกแบบมีบออกแบบมีบ ไป ปั๊บปาดีดา ใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้ก็ คอมเมนต์ข้างล่างนะฮะเพราะว่า ผมนี่ก็ ให้เล่นฟรีนะไม่เสียกระตัง ก็โหลด map เข้ามานะฮะก็สวยดีชอบนะ ถ้าไม่ชอบคงไม่เอามาอัดคลิปหรอกครับนะฮะ ก็คงไม่ชอบนะ อันนี้ก็ให้เด็กเล่นนะฮะ อันนี้ผู้ใหญ่เล่นนะผมไม่เล็กนะครับนะฮะทุย นะฮะ แบบนี้ก็เครื่องเล่นเยอะกันเลยในทีเดียวนะ สวยนะ ดูชอบต้นเนี้ยเขาทำเมฆดีนะ สวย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  แม่เราจะไปดูแถบนู้นกันนะฮะ โอ้โห แฮร์รี่พอตเตอร์นะฮะแฮร์รี่พอตเตอร์ทุย เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ มันบินได้หรือเปล่า โอ้ยขึ้นบังคับ ลง นี่ลงแบบชอล็อก โอ้โหมีรีสอร์ทด้วยนะฮะ โรงแรมบ้านลูดนะฮะสร้างกันอย่างสบายใจกันเลยทีเดียวนะ เฮ้ยสวัสดีพี่น้อง อ๋อเย่เย่เย่ปีทางพ่อ โอเคนะ เราก็จะเอาอะไรกันดีเนาะ เอาอะไรจะแกล้งเขาอะ ช่างแม่งเลยอย่าไปแกล้งเลยสงสารเขา หาของแกล้งไม่เจอ นะ อันนี้ก็เครื่องบินลอยน้ำได้ อันนี้อะไรวะ โอ้โหชิงช้าสวรรค์ ไม่ใช่รถไฟฟ้า เอาเรือมาคุยเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไปด้วย มาดิ ชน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  ชนดิ ชนชนชน เย้สนุกจังเลยสนุกจังเลย พอ เล่นเป็นเด็กไปได้โตแล้วนั่นเรา นะฮะนี่ก็ชิงช้าสวรรค์นะ ก็สวยมากๆเลยแต่ขึ้นไม่ได้ อ๋อเห็นชื่อใหญ่นะก็คาสิโน คาสิโนล่า โอเค เราจะไปแบบเงียบๆเฮ้ย เราต้องไปแบบชาวล็อกดิ ชาวล็อกเขาไปยังไงอะ แบบหนึ่งนะ นี่ชาวล็อกก็จะไปอย่างนี้เว้ย นี่เว้ย ชาวล็อกก็จะไปอย่างนี้เว้ย นี่ชาวล็อกก็จะไปอย่างเงี้ย วะ หมูน้อย ต้องหมูน้อยมานะ หมูน้อยคือเพื่อนรักของเรานะ ปึ๊บนี่หมูน้อยนะ นี่นั่งไป ไป ไป เฮ้ย ไปดีวะ มาไปนู่นไปนู่นไปนู่น กูชี้ไปนู่นไปเซ หน้าหมูสามารถบังคับได้นะ เฮ้ย ไปเร็วๆดิวะ บอกให้อ่าน อ่านอะไรล่ะ โอ้ กูก็บักเข้ามาแล้ว เอา โอเคนะ เฮ้ย ไหนวะมึงอะ ไหนหนังสือคุณ คุณไม่เห็นให้หนังสือผมเลย คุณเบียร์อ๋อไปช่างเขาเถอะ เราก็จะเดินเล่นตามภาษาเด็กน้อยน่ารักน่ารักนะ ถือดาบไว้อันหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย เฮนชิน เฮนชิน อันนี้ก็จะน่าเป็นอะไรวะโต๊ะสนุกปะ โอ้ผมไม่เคยเข้าคาสิโนนะ ยึดทอง เยี่ยม ไม่งั้นอะไรอ่ะ โอ้ นะฮะเราก็มาต่อกันเลยโยโยโย อันนี้ก็น่าเป็นชั้นโอ้โอ้โอ้บักบักบัก นี่ แทมแทมเดมเดม เดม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  เดมเดมตีไหมตีกูได้ คีเปอร์ เอ้ย อ่ะ นะฮะ ก็ คาสิโนก็มีเท่านี้นะ ใครโหลด skin สาวเปลือยกายมาก็มาเต้นที่นี่ได้นะเต้นฟรีนะทุย นะ เอาไอ้เหี้ยมาไงวะ นะครับ โอ้ มืดกันแล้ว ก็ ผมน่าจะสำรวจครบแล้วมั้งโอ้ ราหูอมจันทร์นะ โอ้โห เฮ้ยเขาบอกราหูอมจันทร์อ่ะ ให้เอาไม้ตีเว้ย ให้เอาไม้ตี ตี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  เฮ้ยเอาไม้ตีอะไรดี มีแต่ของสวยๆงามๆไปหมดเลยไม่กล้าตี ตีอะไรดี รู้แล้วตีอะไร นี่ ตีนี่ตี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  ตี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 แน่ฮ่าฮ่าฮ่า นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับเย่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 